ปิดท้ายวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันนกเขาชวาระดับนานาชาติที่จังหวัดปัตตานีนะครับนอกจากเป็นการรวมกลุ่มของผู้เลี้ยงนกเขาชวาแล้วนะครับนกเขาชวายังเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสันติภาพและความสามัคคีด้วยครับ ผู้เลี้ยงนกเขาชวาทั้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดอื่นๆ และจากประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์นำนกเขาชวาเข้าร่วมแข่งขันนกเขาชวาเสียง ที่สนามนก ชะเอ้อ ตำบลมะนังยง อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานีครับ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยนะครับ คุณผู้ชมมีนกเขาชวา ถูกนำไปเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยกว่า 1,500 ตัวเลยนะครับ ทางผู้จัดงานระบุว่า นี่เป็นครั้งแรกครับที่มีจำนวนนกเขาชวาจำนวนมากถูกนำไปเข้าร่วมแข่งขัน
อาลิโม 5 คนนะครับรวม
การแข่งขันแบ่งเป็น 6 ประเภทนะครับ มีนกเขาชวา ประเภทเสียงเล็ก เสียงกลาง เสียงใหญ่ ประเภทดาวรุ่ง ประเภทเบบี้1เบบี้2และนกเดอะเบส การแข่งขันนกเขาชวาครั้งนี้ รายได้ส่วนหนึ่งนำไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส และประชาชนที่ยากจนครับ คุณวิชัยเรืองเริงกุลฤทธิ์นายกสมาคมนกเขาชวาเสียงภาคใต้ บอกว่านกเขาชวาในจำนวน 1,500 ตัวนั้น แต่ละตัวคุณผู้ชมครับมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทนะครับ บางตัวมีมูลค่าสูง 3-4 แสนบาท ส่วนนกที่ยังเล็กมูลค่าหลักหมื่นขึ้นไปครับ เมื่อ 3 ปีก่อนมีผู้เลี้ยงนกเขาชวาเสียงในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เลี้ยงนกเขาชวามีมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทครับ นกมีชื่อว่าซูเปอร์แมน เป็นนกเขาชวาที่โด่งดังระดับอาเซียน เพราะการันตีแชมป์จากการประกวดแข่งขันมาแล้วหลายสนาม จึงทำให้มูลค่านกสูงขึ้นไปอีก นกเขาชวายังเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสันติภาพ สร้างประโยชน์โดยเฉพาะการท่องเที่ยว เศรษฐกิจและสังคมเพราะการรวมกลุ่มของผู้เลี้ยงนกเขาชวา
ประเพณีหรือการเพาะเลี้ยงเนี่ย น้อยกว่า เขาเรียกว่ากิจกรรมสาระจริงๆ
ทั้งในประเทศไทยและจากต่างประเทศล้วนทำให้เกิดมิตรภาพ
การี
และความสามัคคีครับ
ผ้าหยีนะครับ แล้วก็นายกอาแบ